จำไว้ให้มั่น
รับด้วยเกล้าพระพุทธเจ้าค่ะ
ขอให้เจ้ามีความสุข นรธา
แค่นี้ก็เป็นพระคุณมากพระพุทธเจ้าค่ะ ทรงเสด็จราชบุตรรามมหาราชพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านพี่
ว่ายังไงน้อง
บัดนี้เสร็จพิธีแล้ว ขอบพระคุณองค์หญิงสุรบดีมากพระพุทธเจ้าค่ะ
ก่อนที่พี่จะไป พี่ขออวยพรให้น้องมีความสุขสร้างครอบครัวแล้วก็มีความยิ่งใหญ่เจริญต่อไป
เชิญเสด็จกลับโดยปลอดภัยพระพุทธเจ้า
โชคดีน้องไป
หลวงพ่อ การครั้งนี้ กระผมได้รับ การอวยพรจากพระองค์ท่านรามมหาราช
ใจด้วยลูก
ถือว่าเป็นบุญถ้ายังไง กราบพระคุณเจ้าอยู่ต่อนะขอรับ
ต้องห่วงลูกเอ้ย
อ่านพร้อมกันเลยนะ
ถึงสุนันทินีเมียรัก
ตาลายหรือเปล่า สงสัยนอนน้อย
ถึงสุนันทินีเมียรัก ของรามมหาราช จดหมายฉบับนี้ จะเป็นจดหมายฉบับแรก และเป็นฉบับสุดท้าย สำหรับเจ้ากับพี่ พี่ต้องขอโทษเจ้าด้วย ที่พี่ยกเจ้า ให้เป็นสมบัติของนรธา เนื่องจากสงคราม ระหว่างอมรปุระกับรัตนชัยยา พี่เคยได้ลั่นวาจาเข้าไว้ หากมาดแม้นนรธามีชัยชนะ ให้ขอมาได้หนึ่งอย่าง นรธากราบทูลขอเจ้าเป็นคู่แต่งงาน พี่ก็ไม่สามารถจะปฏิเสธได้ ถึงแม้ความรักเจ้ากับพี่ จะมีเพียงเวลาแค่คืนเดียวเท่านั้น พี่ก็ขอให้เจ้ามีความสุข หลังจากนี้ พี่ขอยกแผ่นดินอมรปุระ ให้เป็นเรือนหอของเจ้าทั้งสองคน ขอให้เจ้าทั้งสองคนไปครองความรักอยู่ที่นั่น จาก รามมหาราช
ข้าจะไม่เชื่อใคร นอกจากฟังจากปากเจ้า ตอบข้าได้หรือไม่ เจ้าอาย ที่จะไม่กล้าบอกกับข้า ทุกคนในสถานที่นี้ ออกไปก่อน ใครที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป ออกไป ไม่มีใครอยู่ในที่นี้ ตอบตรงๆกับข้า สิ่งที่รามพูด จริงหรือไม่
จริง
น้ำตาใสๆไหลอาบหน้า นรธาผู้มีใจปฏิพักษ์รักสุนันทินี
ฉันขอโทษ
น้ำตา ผมนอง อาบหน้า นั่งหมดท่า ผมพัก จำเป็นต้องน้อม ยอมคำนับ ไม่กล้า ขยับ พยา
ว่าแสนอาย แสนตรอง แต่ใจ ต้องยอม ยุติ เพราะรักนี้มี ตำหนิ เอารัก มาพลิงพลังพลา น้องเหมือนอาหาร ที่ทานแล้วมันคงไม่แจ๋ว เลิศรส ถึง จะอร่อย ย้อย หยด ความหมาย ก็หมด สมาย
ไม่อยากจะเชื่อ ก็ ต้องเชื่อ นี่เราไม่เหลือ อะไรแล้ว รักขาดวิน
สิ้นแวว มันหมดแนว เสนอ ต้องนั่ง สะท้อน อกสะเทือน ตกเป็น ผัวเถื่อน ของเธอ ในเมื่อชะตาของข้า มันถูกกำหนดให้เป็นเช่นนี้ ข้าจะยินดีรับกรรม ในสิ่งที่ข้า นั้นเป็นอยู่ บัดเดี๋ยวนี้ องค์หญิงเป็นสมบัติขององค์รามหาราช ไม่ใช่สมบัติของกระหม่อมนรธา เราจะไปอยู่กันที่อมรปุระ โดยให้ทุกคนได้รับรู้ว่า เราเป็นผัวเมียกัน แต่แท้ที่จริงมันไม่ใช่ หม่อมฉัน จะรักษาสัจจะที่ให้ไว้ ทูลเชิญพระแม่มิ่งเมืองกลับสู่แผ่นดินอมรปุระเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ขอบคุณเธอมากๆขอบคุณเธอจริงๆแต่ฉันอยากให้เธอรู้ ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหัวใจของฉันยังเป็นของเธอเสมอ
จำใจยอมเดินทางเข้าสู่อมรปุระท่านผู้ชมที่